ขออนุโมทนาบุญกับหลวงพี่ประโยชน์ธรรมวุฒโธที่ได้ร่วมด้วยช่วยกันในการทำความสะอาดถูองค์หลวงพ่อ พระประธานพระอุโบสถ วัดกลางพระอารามหลวง ทั้งสองรูป ทั้งสององค์ในวันนี้ก็นี่ ใครเห็น คลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนทุกท่าน มีมีโชคมีร่ำรวยมีอายุ มีวรรณะมีสุขะมีพละทั้งสี่ประการ นี่เรามาทำงานวันนี้ก็ขอให้ได้โชคทุกคนทุกท่าน อันนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อโตนะคุณโยม นี่เรามาดู ทำความสะอาดเนื่องจาก อัน องค์แรกจะเป็นพระพุทธ ศรีสันเพชร นี่ นี่คุณโยมมีรายชื่อเจ้าภาพที่เมื่อสร้างพศสองพันห้าร้อยสิบสามอาตมาก็ยังไม่ได้เกิดอะไรเลยพระประธานลูกที่สองก็จะเป็นหลวงพ่อโต นี่ นี่อันแรก ข้างล่างจะเป็นหลวงพ่อพระพุทธสิหิงค์ นี่ นี่กำลังทำความสะอาด ปัดกวาด เพื่อที่จะเตรียมงาน ทอดกฐินไทยทานนั่นเองนะคุณโยมนี่ นี่นำคลิปวิดีโอมาฝากใครเห็น ก็ขอให้ทุกคนทุกท่าน มีความร่ำรวยมั่งคั่งตลอดไปฝากติดตามช่อง YouTube หลวงพี่มหาประหยัด คำคมสอนใจด้วยนะ ฝากกดติดตามด้วยนะ เจริญพร